ใส่จะไปเห็นอยู่ข้างในเลยอะ
ก็เอะตอ คอเก็บไม่โทเก็ต
อันนี้กลางนะอันนี้กลาง
พี่ใส่ว่า
ใสมาก
ไม่ได้มาแล้ว
โอ้โห
พ่อหนูอยากกระโดดอีกอะ
พี่ยังไม่ได้กระโดดเลย
มาสิ
อะ
ใครจะมาก่อน
หนู
เอาไปก่อนมาเร็ว
พ่อไปอีกได้ไหม
โอ้
ถอยหลังไปอีกอ่ะถอยหลังไปอีกอ่ะ
เดี๋ยวน้ำก็หูพ่อเดี๋ยวพ่อเอาน้ำออกหูก่อน เมื่อกี้แรงไปหน่อย
นี่มีน้ำหนักอยู่ที่34กิโล
โลเว้ย34 ตัน
มาใครจะมา
หนู
เอามาก่อนทีละคน
หนูอยากมา
มา
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ทีละคนนั่นแหละมาเอาใบมาก่อน
ไปมีชูชีพอ่ะ
โอ้ยใบมีชูชีพอ่ะใบไม่เอาใบไปถอดชูชีพก่อน
โอเค
เดี๋ยวพ่อไม่รู้ว่าหนูว่ายน้ำได้หรือเปล่า
ใครมีชูชีพคนนั้นขี้โกง
มา
เอาถอดชูชีพไว้กลางไว้
อยากเอาอีกอ่ะ พ่อหนูไป
มา
ใครมีชูชีพคนนั้นโกง
ให้เดวใส่ชูชีพอ่ะ
เอา
ไอเดวตัวเล็กอยู่เข้ามา
พ่อหนู
มาที่โดนมา
หนึ่ง
อยากลองแก้ตัวอีกรอบ
หนึ่ง
มา
สอง
ไม่
สามไปเลยไปเลย
เอาโดด
เก็ตพูดซ้ำแล้ว
โดดมา
ไปเลย
โดด
ระเบิดโลก
ทุกคนได้รู้จักวัวใต้น้ำใช่ไหม
ว่ายน้ำเอาขาขึ้นสิเอา ไป
โอ้โหกางเกง
ไปได้แล้วอ่ะ ไปขึ้น เดี๋ยว เอาให้น้องเดวใส่น้องเดวก่อน เอาใส่ เอาใครจะมา ไอ้กันมา
หนู เดี๋ยว
โดดดิ
เอาไม่
ตีน้ำมาไม่ต้องกลัว
เอา
ไม่ต้องกลัวพี่กัน
ไม่เอา
เก็ต มา
ว่ายน้ำไม่เป็น
แต่อย่าเพิ่งโดดนะ
ยังไงสอนว่ายน้ำกันดิไม่เข้าใจ
อุดรไปใกล้ ขยายหน่อยสิ
มือทำไงมือทำไงตอนว่าย
ว่ายเหมือนหมา เนี่ยโอ้โหเหี้ย อะไรวะเนี่ย
พี่กัน ไป
แล้วขา
พอ
มา
อยู่ไงขาอยู่ ขาอยู่แย่
เอาใส่ที่ใส่อย่างหนึ่ง
พ่อทำไม
ขาสับลงนะ
ไม่มันใส่ไม่ได้
สับลงหรือสับขึ้น
อ่ะ
หนูก็ดึงมาอีกเลย
สับลงขาขึ้นสามลงขาขึ้น
ขยายอีกหน่อยดิ
ขยายไม่ได้ขยายไม่เป็น
มันถอยหลังเลย
เอาได้ละ
เอาโดนไหมมาโดนมา
ไปเดินลอยตัวได้
กั้นหายใจนะ กั้นหายใจนะ
เราผู้ที่เป็นภาพ 4K
เป็นไงลูก หนูบอกว่ากั้นหายใจพอบอกลุงบอกว่ากั้นหายใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย เอาไม่เป็นไรเอายืนนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆก่อนเอา
เราผู้ที่บรรลุภาพระดับ 4K
ไม่เป็นไรเอาโอ้ เอาไม่อยากใส่ชูชีพเอาลองก็ตีน้ำ
ไม่อยากใส่ชุดที่ก็มาให้
โอ้
ตี
เก็บ
น้ำอย่างเย็น
น้ำ
ก็ได้
น้ำเย็น
เอาโอ้ย
น้องโมเดลจะลอยตัวได้ถ้าน้องเดลมีสติ
ไม่เป็นไร
หนูขอโดด
เป็นไงน้ำก็จมูก ไม่เป็นไร
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้ไว้เป่า
หนูขอโดดอีก
เดี๋ยว
ขอกระโดดอีก
เอาเกสมาตีน้ำ
ขอแน่หรือยังอ่ะดูแน่หนูไม่ชอบ
เอาหนูไม่จับอ่ะ
เอาเก๊ขอ
ไม่ขอ
เอาเกสเอาเกสใจ เกสใจไอ้เกสไอ้ไหนไม่เป็น
อะไรกู
เจนว่ายน้ำไม่เป็นแต่พี่ตัวสูงพี่เลยลงน้ำได้ทุกที่เพราะพี่ขายาว
เอาตีน้ำนะ ตีน้ำนะ สั่งขี้มูกออกพูด ไม่เป็นไรหรอกลูกไม่ต้องกลัวมันนี่ตีน้ำนี่
มันลึกอ่ะ
ไม่ลึกนี่เห็นไหม
ไป ไปจะเกิดอะไรขึ้นถ้าปลามันมาชนขาเดี๋ยวอะไรลอยมา
เห็นนี่
อะไรลอยมาปุ๊บของปุ๊บ
ฮะ
ตัวอะไร
มันไม้ มันคือไม้ เห็นไหม
น้ำมันซองสั้นนี่หว่า
เอาตีน้ำเอง
ไปดี
เอามาอย่าให้เกสทีละคน
หนู
เกส
เก๊กหวยถ้วยใหญ่ๆหน้าหวานแบบแน่ไหน
นี่ลอย เห็นไหม เมื่อกี้ ไอ้ โมเดลลงเร็วไปหน่อยลูก
หนูขอลงไปตรงนู้น
เรา
อย่าเพิ่งกั้นหายใจนะกั้นหายใจไว้ เวลาดมน้ำกั้นหายใจไว้ก่อน เอาตีมือดิตีขา
ดีมือ เออ
ว่ายเหมือนหมาเอามา
ก็ให้พี่เกดมีสติตลอดเวลา
โอ้
พี่
พ่อหนูอยากใส่ยูชีพมั่งอ่ะ
ไม่ต้องใส่หรอกชูชีพ
หนูอยากลองใส่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้น
มัน
เอาปล่อยมือสิปล่อยมือ
เร็วเร็ว
ใครจะว่ายอีกเปล่า
ปล่อยเปิดโอกาสให้คนที่อยากว่ายดีกว่า
หนู
มาว่ายมา ว่ายมาห้าม เอาจะถอดทำไมอะลูกไม่ถอดสิ เอาใครลงมาทีละคน
เดี๋ยวคน
ไม่ต้องจับมือกัน
เอา
โอ้ยมันไกลมากเลยอ่ะ
ใครต่อ
มาเร็ว
เฮ้ยเอา
ค่อยๆว่ายบุ๋งบุ๋งบุ๋งว่ายหัดว่ายมา
ใครต่อ
เอาดิ
ใคร ได้หนู
เอาโยนขึ้นไปบนบกก่อน
ว่าเลยนะ
เอาสิ เอาโดด
หนึ่ง สองสามปีด
สองสาม
ว่ายมา
ว่าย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 เหมือนหมา
ว่าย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 
เป็นไง
พี่นึกออกแล้วพี่นึกออกแล้วทำอะไร
หนูอยากว่าย
ไปขึ้นไปก่อน
นี่ไง
ว่ายเลย
มาขึ้นขึ้นเราขึ้น ว่าเอาไม่ไหว แล้ว
ขำนี้แบบ
เอาขึ้นไปสิ เดี๋ยวขึ้นก้าวขาขึ้นไปสิ
มีวายไกลตุ้นมา
วานเกยตื้นของแท้
วายไกลตุ้น
อย่ามะนาวมาจากไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
มาแล้ว
ดึงเดวขึ้นหน่อยดิไอ้ดึงการเตะขึ้นหน่อยดิลูก
เฮ้ยเกมไปอะไรท่านั้นอ่ะ
จับไว้จับน้องไว้เอาแล้วหนูลงไปทำไมอะลูก
ตก จะเอากางเกงขึ้น
โอ้ย เอา จับน้องไว้จับน้องไว้ตีขาไว้ ทีหลังไม่เอาแล้วลูก ทีละคนทีละคนจับน้องไว้จับน้องไว้
ขอใส่ชูชีพหน่อย
จับเยอะ
อ๋อ โอ้ย เอ้า
ลำบากว่ะ
เฮ้ยหนูจะเอากางเกง
โอ้ โดนเลยปักไปแล้วว่ะโคตรเจ็บเลย
โอ้ยจะเอากางเกงขึ้นก็ไม่ได้เนาะ
โอ้อันนี้บ่อลึกจริง
เองก็จะไป
ฮะ
อันนี้บ่อลึกจริง
เองก็จะไป
หนูจะเอากางเกงขึ้น
เหรอ
เร็ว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 
เดี๋ยว
ขอเกาะหน่อย
เร็วเร็ว กันสูงเท่าไหร่
อย่ามาพ่อ
ปอสูงเท่าไหร่เจ็บแล้ว
พอยัง
พ่อ
เลิกเล่นยัง โอ้ ก็เหนื่อยลุงเหนื่อยแล้วอ่ะ
อ๋อหนูอยาก
ไป ไปเล่นอันเก่าไหมไปเล่นอันเก่าไหมไอ้ที่น้ำตื้นๆแล้วพี่ว่าไปเล่นน้ำตื้นดีกว่า
เลือดไหลแล้ว
เออแต่อันนี้น้ำเย็น
เออน้ำมันเย็นมากเลยนะตามตรงนู้นอย่างอุ่น
เออเอาไปเอาเล่นน้ำตื้นดีกว่าเนาะ
เอาเล่นน้ำตื้นเหรอ
พ่อหนูอยากเล่นอันนี้ก่อน
เออ
งั้นไอ้คนจับ เอาขาแช่ขยับมาชิดมุมเลย
พ่อหนูอยากเล่นกระโดดอะ
เล่นกระโดดได้มา
หนูก็อยากกระโดด
ไอ้เกสมาฝั่งนี้มามุมเลย
พ่อหนูอยาก
ก็แม่กระโดดไปแล้วอ่ะ
เพราะว่าเ
พ่อ
ดี๋ยวซี่ทีละคนเอาไม่ไหว มากัน ไม่ต้องกลัว
พ่อ พ่อหนูอยากกระโดด
มาอยู่ขอบนะ
หนูก็อยากกระโดด
พ่อหนูอยากกระโดดอ่ะ
เอามา
พ่อหนูอยากกระโดด
เฮ้ยไม่ต้องกลัว เอาไอ้หน้าไงตีขาได้อย่าตกนะ
พ่อหนูอยาก โอ้ ก่อน
มาเกะไอ้กันมาดิกันมาดูกับน้อง
หนูอยากกระโดดอ่ะ
เออ
ตามมาเลย
พ่อหนูอยากกระโดด
เดี๋ยว ใจเย็นๆการคอยดูน้อง คอยดูน้องเอาขึ้นมา
คอยทำอะไรคอยดูน้อง
คอยดูน้องอย่าโดนนะ
โอ้โห
เด็กๆเอาตีขาเล่นได้ขึ้นได้ไหม
เพราะว่าหนู
เอา หนูโตแล้วหนูยังว่ายน้ำไม่เป็นกันเลยหัดตีขาเอาดูแลน้อง
ป .6 แล้วนะ
พี่ไม่ใช่สายว่ายน้ำไง
สายตีแบด
เออ
พ่อหนูอยาก
แต่อันเนี้ยน้ำแรงจริง
เฮ้ยผมหนา
กระโดดอ่ะ
พ่อเหยียบขวดไม่เหยียบอะไรแหลมๆไปเลย
พ่อหนูอยากกระโดดแกไม่เอาแล้ว
โอ้ชิต
พ่อหนูอยาก
กระแทกปูน
เอง
มา
เกสเกส
เดี๋ยว
อ๋อทำไม
น้องเกส
เอามาสิมา
เอเลยไปน้องเกส
น้องเต๋
ใบผู้ที่
น้องเต๋
เกสหน่อยน้องเกส
เอาค่ะ
ไม่
เป็นพี่แค่ต่างหาก
ไปถอดไอ้ชูชีพ
เบฟ
ไม่ชอบการเคยได้ยินคำนี้ป่ะ
ออกเดี๋ยวนี้
ไม่เอา
ไม่ถอดชูชีพไม่งั้นพ่อจะรู้นี่ว่าหนูว่ายน้ำได้หรือเปล่า เอาขึ้น
กลัว
เอาจะกลัวไหม ไปเลย
ไม่มีชูชีพ
ไม่เชื่อกลัว
มา
หนึ่งสอง
สิ
สาม
พ่อห้ามหนีนะ
พอไม่นี้อุ้ยพอเจ็บเอาเร็วเร็ว
เร็วเพราะ
โดด
ลุงทองจะได้
แล้วพอจับจะ
โหอย่างไกลอ่ะ
โอ้ไม่ไกลหรอกพุ่งปุ๊บเดียวน้ำมันไหลแล้วเร็ว
โอ้ยไม่ถึง5 เมตรด้วยซ้ำ อันเนี้ยจริง
งั้นแหละ ไม่เห็นมี ถอดชูชีพออกด้วย ไป ถอดชูชีพออกเอา มาพวกหนูก็ตีขาไว้ ตีหัดตีขาออกกำลังกายไว้ เอาโดด ไว้นะ ไว้นะดึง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 
แกล้งอ่ะ
เนี่ย ไป
พ่อมันพ่อจะไม่
โอ้ขอป้า
ลุงทางหนูเรียวแกล้งหนูอ่ะ
ใครแกล้งกันอย่าไปแกล้งกันเบลอย่าไปแกล้งกันลูกเดี๋ยวตกลงก็ไปช่วยไม่ทันนะ
กลับมาใกล้อีกหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูกเอา
โอ๊ยมันโคตรไกลอ่ะ
มาสิ มาแล้วจะไปแล้ว
ไกลแล้วไม่ถึง10 เมตรด้วยซ้ำ
ไม่ไกลโอ้โหหน่อยเดียวยังไม่อึดใจเลยเอาเร็ว
ขยับมาหน่อยนิดนึง
มาเอาจะลงจะเล่นไหม
คลิป
ถ้าไม่เล่นก็ไม่เล่นก็เลิกแค่นั้นแหละเอา
ไม่ถึง10 เมตรด้วยซ้ำอ่ะไอ้หนูนายโดดไป2 เมตร
เอ้ยมาแป๊บเดียวเอง งั้นเลย ไป
ไปอีก
เอาไป เอาไปออกกำลังกายสุดลมหายใจก่อนเอา
โอ้โห
ดึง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 
ไม่ก็บอกไม่ถูก
เอาไว้อยู่กับที่ไว้อยู่กับที่
เฮ้ย
ชอบเล่นชูชีพใครชอบเล่นแบบชูชีพมั่งยกมือขึ้น
ไว้อยู่กับที่ เอาไว้ไป
ไอ้นายลองเล่นน้ำแบบเอาน้ำกดลงไปเอาขากดลงไปลึกดิ
เป็นไง
แบบทวนน้ำเอาขากดน้ำ
สนุกไหม เอา
จมไปหมดอ่ะ
มา
อุ้ยแกเจอเลยด้วยอ่ะ
ว่ายน้ำเอาไว้ตัวนั้น
อะไรนี่มันเยอะแยะ
รอเป็นตรงเนี้ย
ไป ไปออกกำลังกายก่อนไปติดลมหายใจก่อน
เล่นต่อละ
ไปขึ้นไปเอาไปมา
ให้เบสไปก่อน
ไปเลยมาเลย โดน ไป เอาไป
ปวดดีอ่ะ
มาอาเบสไม่ต้องใส่ดิเฮ้ยอย่าวางรถนะลูก
ค่ะ
ระวังรถนะรถเขาขับมาฝั่งนี้ด้วย เบสไม่ใส่ชูชีพได้ชูชีพพ่อไม่รับ
เพราะว่าว่ายน้ำได้แล้ว
เออ
เฮ้ยระวังรถตรงนู้นนะ
เร็ว
แต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
มา เอาโดด
ไอ้จ้าจี้อ่ะ
เอาใบตามมาเลยใบตามมาเลย
ลองมาดู
ให้น้องไปก่อนให้น้องไปก่อน
โดดเลย 1 2 3โดด เอาเลย
เอาไป
ให้น้องไปก่อนหนู
ไปโดดเลย
ให้น้องไป
ไม่เอาพอเอาไปมา
ขอล้างเท้าก่อน
อาหวันอาถูอาหวันถูถู
เร็ว 1 2 3 4 5
เอาขาขึ้นให้ได้
3 โอ๊ย ตีทำไม
เอา ไป ไป
เบสไป 2 1
กันมาไหม
ไม่ครับ
เอาแล้วมาดิโดดมาเลย
แล้วนะ
มันไม่จมหรอกขาหนูถึงอยู่แล้วป้าแต่ดูเด็กๆห้ามโดดนะ เอาเด็กๆจับนี่ได้นะเอาโดด เอาโอ้ยมันถึงแล้วเอามาดิ เอาดึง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  โอ้ยไป
ยังไงอ่ะ
พี่กันได้พี่กันเดินอ่ะ
ไป
เฮ้ยไปเป็นละ
โอ้มันจะยากไหนล่ะเด็กๆห้ามลงนะตีขาเล่นได้
อ่ะ ฮะ
เอาโดดมาพร้อมกันเลยโดดมาไปโดดมา
ไม่ เราเอาไปก่อนเดี๋ยวกลัวพ่อเราไม่ทัน
ตีน้ำขาดิ ไม่ปล่อยลอยอย่างเดียวนู่นหว่า
อย่าไอ
มาโดนนะ
พร้อมยัง หนึ่ง
เอาขาลอยให้ได้สิ
สองสาม
เอาไป เอาหยิบ
ได้พี่จะทำงานแหละ
เกาะใส่หน้าก่อนไปขึ้น
สองสองสาม
ยืน
เอาอย่าไปเป่าอย่าไปเป่าลูก
หนึ่ง
เอาโดนไหม
สอง
หนึ่ง สองสาม
ไปไป ไป
กำลังได้เลยหนู
ไป
มาได้เลย
ไม่ใส่ให้น้องใส่นู้นหนูไป เอาไอ้ไก่ไก่
นั่นไง
โอ๊ยเจ็บอีกแล้ว
ไปเดี๋ยวพ่อเก็บกล้องก่อนนะแป๊บนึง
รอที่
พ่อ
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวใจเย็น
ไปชูชีพ
เดี๋ยวเรียกว่าพ่อ
เฮ้ย
เขาพูดเฉยๆ
เดี๋ยวลุงทองจะกระโดดให้ดู ดู
มาเร็วเร็ว
อะ
เร็วเร็ว
เนี่ยโดดครับโดดตุ่มลงไปอย่างงี้แล้วก็ว่าย เนี่ยว่ายเนี่ย
หนูอยากกระโดดพ่อหนูอยากกระโดด
ว่ายกับที่แค่เนี่ย
มันดูง่ายนะแต่ทำไม่เป็นแค่นั้นแหละ
ใช่ ฟังดูง่ายแต่ทำไม่เป็น
โอ้ โอ้
การหอย ไปเล่นน้ำพ่ออยากกระโดด
เดี๋ยว
พ่อหนูอยากกระโดด
เดี๋ยวพ่อเจ็บหลัง อ๋อ เดี๋ยว
มันเป็นแผล
แต่ระวัง
อะ
ข้างหลังมันแผล
นะ
ข้างในตรงมันเป็นตุ่มอ่ะ
เหรอ ไม่เป็นไร
แดงๆอ่ะ
เดี๋ยว